ผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มาอยู่กับผม Tim Gamer นะครับ ก็ห่างหายกันไปนานนะครับ วันนี้ผมก็จะมาแจกเกมนะครับ FIFA 17แต่เป็น mod ที่เป็น ETS 2017 นะครับนี่ครับ แต่ไม่มีไทยลีกนะครับนี่ครับ เล่นง่ายกว่าที่อันเดิมนะครับ เดี๋ยวผมจะเข้าไปให้ดูก่อนนะครับ ว่าหน้าตามันจะเป็นแบบไหนครับ ว่าจะสวยหรือไม่สวยนะครับ ผมก็จะมาแจกให้ท่านผู้ชมนะครับ รอก่อนนะครับ นี่นะครับ มันก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้ใช่ไหมครับ นะครับ แต่พอดีว่าผมยังไม่ได้อัปเกรดนะครับ เดี๋ยวผมก็จะมา สอนโหลดเลยนะครับ นะครับผมก็จะมาสอนโหลดเลยนะครับ แจกแล้วสอนด้วยครับลบอันนี้ออกก่อนนะครับแล้วก็เอาใหม่นะครับ แป๊บนึงครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับ ในขั้นตอนแรกครับ คุณต้องมีแอปตัวนี้ครับ นี่นะครับ ที่ผมวนนี้นะครับ นี่ครับ แล้วก็ แอป ES5X หรือ RAR ก็ได้นะครับ นี่นะครับ แอปนี้ก็ได้นะครับ ได้หมดครับ แต่ผมขอไปด้วยครับ อ้าว แต่ผมจะขอเลือก FAR ครับ มันโหลดได้เยอะกว่านะครับ นี่ครับ คุณไปหาคำว่าเมกาครับ เมกานี่ครับ อันนี้ใช่ไหมครับ คุณกดเข้าไปดีครับ นี่ครับในจริงมันจะไม่มีไฟอย่างนี้นะครับ มันจะไม่มีนะครับ นี่ครับ มันจะไม่มี ให้คุณกดไปที่อันนี้ครับ กดรูปผูกแล้วก็กดอันที่ ดาวน์โหลดข้างบนครับ แล้วก็กดโอเคนะครับ แค่นี้ครับ รอมันโหลดเสร็จนะครับ มันโหลดเสร็จมันก็จะมีป้าย โมบายครับ ให้กดกากบาทหรือกดข้ามมาเลยก็ได้นะครับ แล้วให้กดเข้ามาตรงนี้ครับ นี่ครับ มันจะมีสองไฟล์ใช่ไหมครับ ให้คุณนะครับเข้าไปดาวน์โหลดที่ ไฟล์ ATK เนี่ยครับ OBB ES ไฟเนี่ยครับ กดเข้าไปใช่ไหมครับ แล้วก็ให้ดาวน์โหลดนะครับ นี่ครับ ให้ดาวน์โหลดนะครับ รอก่อนสักแป๊บหนึ่งนะครับแล้วผมจะทิ้งลิงก์ไว้ให้ด้านล่างนะครับ ถ้าใครสนใจ นี่ครับ รอมาโหลดเสร็จโอ้ยทำไมช้าจังเลยครับ ถ้าช้าก็ขออภัยด้วยนะครับ คุณก็ต้องไปดูความจำเครื่องของคุณด้วยนะครับ ว่ามันจะพอไหมนะครับ รอโหลดก่อนนะครับ ถ้าเครื่องดับก็ขออภัยด้วยนะครับ ถ้าเครื่องดับ โหลดช้านิดหน่อยนะครับ ผมขอแค่ กดถูกใจ กดสับตะไคร้ อย่าลืมกดสับตะไคร้ กด ติดตามด้วยนะครับ กดสับตะไคร้ กดกระดิ่ง แล้วก็ขอ เฮ้ย ผมขอแค่ สักประมาณ 50ไลค์ก็พอนะครับ แค่นี้ก็พอแล้วครับ ช้าหน่อยก็ขออภัยด้วยนะครับ โอ้ยช้ามากนะครับ ติดตั้งเสร็จแล้วใช่ไหมครับ ก็กดเสร็จสิ้นนะครับ ห้ามเพิ่งเปิดนะครับ มันยังเข้าไม่ได้ครับ กดเสร็จสิ้นเสร็จแล้วนะครับ ถ้าโทรศัพท์ของใครครับ อย่างซัมซุงครับ ให้เข้าไปที่ ไฟล์ของตนเองนะครับ นะครับ จากการไฟล์ของตนเองนะครับ นี่นะครับ นี่แหละครับ นี่แหละครับ แค่นี้ครับ แต่ของผมใช้ AS ครับ ก็เข้าไปที่ EFI ครับ เพื่อ เป็นการ ไป อันนี้ครับ ไปใส่ที่ OBB กับ Data นะครับ นี่ครับ มันอัปเดตมานะครับ ES File Explorer ครับ ES File นะครับ นี่ครับ โทรศัพท์ของใครมันจะอยู่ตรงไหนนะครับ ถ้าของใครอยู่ตรงนี้ก็อยู่ตรงนี้ของใครอยู่ตรงนี้ก็อยู่ตรงนี้นะครับ ผมก็จะเข้าไปที่นี้ครับ เพราะว่ามันอยู่ตรง ไฟนี้ครับ เข้าไปใช่ไหมครับ กดเข้าไป แล้วคุณจะเห็น นี่นะครับ OBB กับ Data ครับ ให้กดเข้าไป อันแรกครับ กด แล้วก็ เพิ่มเติมครับ ย้ายไปที่ Android เข้าไปที่ OBB จากนั้นก็วางเลยครับ แค่นี้ครับ แล้วก็อีกอันนึงครับ ให้กดเข้าไปอย่างเดิมเลยครับ ย้ายไปที่ Data ครับ แต่ไม่ใช่ OBB ครับ ย้ายไปที่ Data ย้ายไปที่ นะครับ Data อันแรกเลยนะครับ ก็ตกลงครับ รอแป๊บหนึ่งนะครับ รอมันทำให้เสร็จเลยนะครับ แหลกหรือเป็นอะไรนะครับ อ๋อ กำลังย้ายอยู่นะครับ เสร็จแล้วนะครับ พอเสร็จแล้วใช่ไหมครับ คุณก็ลองเข้าเกมดูนะครับ ดูนะครับ คุณก็ลองเข้าเกมดูนะครับ ว่ามันจะเป็นอย่างไรนะครับ ลองเข้าเกมดูนะครับ ถ้าเข้าไม่ได้ คุณก็ลบอะไรสักเยอะๆไปหน่อยนะครับ แล้วมันจะเข้าได้ครับ เชื่อผมนะครับ ลองเข้าดูครับ เข้าได้ก็ยิ่งดีครับ ผมสอนนะครับ ไม่ได้มาเล่นนะครับ ถ้ากดไลค์ให้ถึง50แล้วครับ ผมจะทำคลิป แกล้งน้องหรือ สอนโหลดนะครับ ผมจะทำเป็นบางวันนะครับ ผมยังไม่รู้เลยครับ ว่าจะทำวันไหนแต่วันไหนครับ ชื่อผมชื่อ Tim Gamer นะครับ ไม่ใช่ Tim Gamer ครับ ติมนะครับ Tim Gamer นะครับ มันก็จะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ ก็รอไปสักแป๊บนึงนะครับ รอไปสักแป๊บนึงนะครับ ใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe นะครับ เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปเพื่อนะครับ ถ้า ช่วงเวลานี้ปิดเทอมก็เลยไม่ค่อยได้ทำคลิปนะครับ เพราะว่าผมก็ไปปรับปรุง YouTube เป็นผมก็ทำหน้าแรกวิดีโอ playlist ช่องเกี่ยวกับเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็ กระดิ่งอะไรพวกนี้ผมทำหมดแล้วนะครับ จากที่ไม่เคยมีครับ แล้วก็อย่าไปลืม ติดตามไอเกมเมอร์ด้วยนะครับไอซีเกมเมอร์นะครับ ช่องนี้เขาดีจริงๆครับ เป็นการใครอยากเล่นไหมครับหรืออยากเล่นอะไรครับ ก็เข้าไปกดติดตามเขาได้เลยครับไอเกมเมอร์ครับไอซีเกมเมอร์นี่ครับ ลองเข้าดู นี่ครับมันก็จะเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ อย่างนี้ใช่ไหมครับ วันนี้ผมก็จบคลิปไปเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับ